สวัสดีครับผม มาวันนี้เรามาอ่านธรรมะจากพุทธพระโอษฐ์ของพระพุทธเจ้า เล่มนี้ครับผม พุทธวจนะ หมวดธรรมเปิดธรรมที่ถูกปิด เล่มอินทรีย์สังวร ธรรมะที่เราจะอ่านกันในวันนี้นะครับ เพลินอยู่กับอายตนะติ เท่ากับเพลินอยู่ในทุกข์ ภิกษุทั้งหลาย ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในจักขุ ผู้นั้นเท่ากับเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในโสตะ ผู้นั้นเท่ากับเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในฆานะ ผู้นั้นเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในชิวหา ผู้นั้นเท่ากับเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในกายะ ผู้นั้นเท่ากับเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในมนะ ผู้นั้นเท่ากับเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ เรากล่าวว่าผู้ใดเพลิดเพลินอยู่ในสิ่งที่เป็นทุกข์ ผู้นั้นย่อมไม่หลุดพ้นไปได้จากทุกข์ดังนี้ วงเล็บเปิด ในพระสูตรต่อไปได้ตรัสถึงกรณีแห่งอายตนะภายนอกหก ซึ่งมีความเหมือนในกรณีแห่งอายตนะภายในหกทุกประการ โดยลักษณะการตรัสตรงนี้คือทรงตรัสแยกเป็นกรณีกรณีจนครบ ซึ่งผู้อ่านควรจะทำความเข้าใจแยกไปตามกรณีจนครบเช่นกัน การที่ละไว้ด้วยก็เพื่อให้รู้ว่ามีข้อสรุปที่เหมือนกัน วงเล็บปิด พุทธวจนะ สาธุ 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 ครับผม